คลิปนี้มาดูอุปกรณ์ที่จำเป็นในการถักนิตติ้งกันค่ะ ซึ่งก็แน่นอนเนาะ อันดับแรกที่เราต้องการที่จะมีก็คือเส้นด้ายเส้นไหมพรมนี่แหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาดูกันว่าวิธีเลือกขนาดเส้นด้ายเส้นไหมพรมเนี้ยเราดูกันยังไงเลือกกันยังไงนะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของอุปกรณ์กันก่อน ที่แนะนำก็คือควรจะมีกระเป๋าอันเล็กๆ อย่างเนี้ยเอาไว้ใช้อุปกรณ์ของเรา เวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนเก็บใส่ในกระเป๋าได้สะดวกมาก ถัดมาต่อจากด้ายที่เราจะต้องมีนะ ถ้าจะมีเข็มนิตติ้งซึ่งปกติที่เราเห็นเนี่ยเข็ม จะมาเป็นคู่แบบเนี้ย เราจะเห็นในหนังฝรั่งอะไรเงี้ยคุณป้าคุณยายฝรั่งเขาจะนั่งถักกันอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะใช้เข็มที่เป็นเส้นตรงเป็นเข็มตรงแบบนี้ซึ่งเป็นเข็มมาตรฐานที่ใช้กันมานานแล้ว เหมาะมากในการถักงานแบบแผ่นเรียบๆผ้าพันคอผ้าห่มอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า หลังๆมาเนี่ยเขาจะนิยมใช้เข็มที่เป็นลักษณะของ ที่มีเส้นเคเบิลแบบนี้คือเป็นเข็มสั้นๆ2อันแล้วก็มีสายตรงกลางตัวนี้จะเรียกว่าเป็นเข็มนิตติ้งแบบวงกลม ตัวนี้สำหรับคนสำหรับมือใหม่ใครที่กำลังคิดว่าจะถักนิตติ้งนะแนะนำให้ซื้อเป็นแบบวงกลมไว้เลยก็ดีค่ะเพราะว่าเข็มวงกลมแบบนี้สามารถใช้งานได้หลายอย่าง โดยเฉพาะการถักหมวกถักเสื้อเนี่ยเหมาะมากเพราะว่าเรา สามารถถักเป็นวงกลมรอบเดียวได้เลยคือถักม้วนเดียวจบอะไม่มีรอยเย็บไม่มีรอยต่อเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราถักหมวกหรือว่าถักเสื้อด้วยเข็มถักแบบนี้เนื่องจากว่า เขาจะต้องใช้ถักเป็นแผ่นแบนๆใช่ไหม การที่เราจะจบงานให้มาทำเป็นวงกลมโดยเฉพาะหมวกเนี่ย มันจะต้องมีรอยเย็บเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นหมวกที่หมวกเด็กเหมือนกันเป็นหมวกที่ถักโดยเข็มตรงแบบนี้ซึ่งเขาจะถักเป็นแผ่นๆก่อนแล้วก็เอามาต่อกันเพราะฉะนั้นดูข้างในค่ะ ดูด้านหลังก็จะเห็นรอยต่อนิดนึงแบบนี้เนาะซึ่งข้างในก็คือแน่นอนว่าเขาจะต้องเอางานนี้มาเย็บต่อกันอันนี้คือถักหมวกด้วย เข็มถักแบบตรงนะแล้วก็อีกอันนึงที่จะให้ดู อันนี้ที่ถักโดย เข็มถักวงกลม งานจะเสร็จในเข็มเดียวถักตั้งแต่ ด้านล่างเนี้ย ไปจนจบ ใช้ ถักรวดเดียวไม่มีรอยต่อไม่มีรอยเย็บคือประมาณว่าเข็มเดียวจบอะ ดูด้านใน จะไม่มีรอยเย็บไม่มีรอยต่อเพราะฉะนั้นค่ะถ้าใครกำลังจะซื้ออุปกรณ์การถักนิตติ้งนะให้แนะนำพิจารณาให้ซื้อเป็นเข็ม แบบวงกลมไว้เลยสะดวกมากแล้วนอกจากนี้เข็มวงกลมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถักแค่วงกลมอย่างเดียวนะเราถักงานแผ่น ที่เป็นแผ่นๆอย่างผ้าพันคออย่างผ้าห่มอะไรเงี้ยได้หมดเลยเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นเส้นนี้ อันนี้จะเป็นเส้นขนาด 40 เซน เหมาะมากสำหรับการถักหมวก แต่ว่าสุก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะถักเสื้อตัวใหญ่หรือว่าถัก ผ้าห่มอะไรเงี้ย เขาก็จะมีไซส์ใหญ่ๆแบบเนี้ย ไซส์ขนาดความยาวแบบเนี้ย เอาไว้ใช้สำหรับการถักงานชิ้นใหญ่ได้ แล้วก็ปัจจุบันสมัยใหม่นะ เขามีแบบว่า ทันสมัยมาก คือสามารถเปลี่ยนหัวเข็มได้ คือใช้สายเคเบิลอันเดียว แต่ว่าความยาวต่างกันอาจจะมีหลายๆหลายๆไซส์หลายๆหลายๆอันในกระเป๋าอะไรนี่เนาะ แต่เวลาที่เราจะเปลี่ยนหัว จะเปลี่ยนงานทำงานต่างๆกันอะไรเงี้ย เราก็แค่เปลี่ยนหัวเข็มก็ได้ อันนั้นน่ะสะดวกมากอยากได้กำลังว่าจะซื้อ อันนี้เป็นเรื่องของเข็มค่ะที่เราควรจะมีนะ นอกจากด้ายกับเข็มค่ะ อุปกรณ์ต่อมาที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คืออาจจะเป็น กรรไกรเล็กๆแบบนี้นะ ถ้าเราอยู่บ้านมีกรรไกรใหญ่ก็ใช้กรรไกรใหญ่ไป แต่ถ้าสมมติว่าเราไปข้างนอกอะไรเงี้ย จะพกพาติดกระเป๋าอันเล็กๆแบบเนี้ย ก็สะดวกมาก ตัวต่อมาที่เราควรจะมีก็คือ อันนี้จะมาเป็นซองๆแบบนี้นะ เวลาที่เราซื้อเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัว marker เวลาที่เราทำไปทำไปเวลานับห่วง หรือว่าทำสัญลักษณ์การเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายต่างๆเนี่ย ตัวนี้จะมีประโยชน์มาก แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีหรือว่าจะเริ่มงานเลยนะ แล้วก็ไม่มีห่วงแบบเนี้ย เดี๋ยวจะมีเทคนิคให้ว่าเราสามารถทำ marker เราสามารถทำ marker ของเราเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ขอบอกว่าถ้ามีไว้เนี่ย คือมันสะดวกมากๆไง อันนั้นเป็น marker แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้มีก็คือ ปกติถ้าเราทำงานตาม pattern เนี่ย เราก็ทำตาม pattern ไปไม่ได้ซีเรียสมากมาย แต่ว่าถ้าเราออกแบบงานเองเนี่ย ไอ้เจ้าตัว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สายวัดเราก็ควรจะมีติดตัวไว้ อาจจะเป็นสายวัดเล็กๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบที่เรามีในบ้านก็ได้ แต่ว่าก็คือจำเป็นอันเล็กๆเนี่ยสะดวกต่อการพกพานะ ต่อไปที่ควรจะมีคือ เข็มอันใหญ่แบบนี้ ต้องเป็นหัวใหญ่นะ ไม่ใช่เข็มที่เราใช้ถักใช้เย็บธรรมดา จะเป็นเข็มหัวใหญ่ ซึ่ง จะต้องใหญ่พอที่จะ ใช้กับไหมพรมได้ ตามร้านเขาจะมีขาย ถ้าเราบอกว่าใช้กับด้ายไหมพรมอะไรเงี้ย เขาจะมีเข็มใหญ่แบบนี้ให้ แบบพลาสติกก็มีนะ แล้วก็ปลายเขาเนี่ยจะไม่แหลม จะเป็นปลายค่อนข้างที่จะทื่อนิดนึง เพราะยังไง เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากจะเสียบทะลุเข้าไปในไหมพรมใช่ไหม เดี๋ยวไหมมันแตกมันก็จะไม่สวย อันนี้เข็มใหญ่ค่ะ จำเป็นมากเวลาที่เราจะจบงานหรือว่าเก็บงานเนี่ย อันนี้มีติดตัวเอาไว้จะใช้ง่ายมาก อีกอันหนึ่งที่จำเป็นตอนนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ออก เข็มอันเนี้ยเขาเรียกว่าเข็มเคเบิลเอาไว้ใช้เวลาที่เราถักที่มันเป็นลายนูนๆอะไรเงี้ย อาจจะยังนึกไม่ออกว่าใช้ยังไง แต่ว่าทำไปแล้วนะ จะมีบาง pattern ที่สุจะใช้ตัวนี้แล้วก็จะยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวดูภาพแล้วก่อนว่าการถักเคเบิลเนี้ยเป็นยังไงนะ ก็คือลายออกมาเขาจะเป็นนูนๆแบบนี้แหละ ตัวนี้จำเป็นไม่ได้ใช้ทุกครั้งจะใช้เฉพาะเวลาที่เราจำเป็นต้องทำลายนูนหรือว่าลายเคเบิล อันนี้เรียกว่าเข็มเคเบิลมีไว้ก็ดีเหมือนกัน ต่อไปจะเป็น ที่ควรจะมีเอาไว้นะ ถึงแม้ว่าเราจะถัก knitting ก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะมีเข็มถักเครโชเอาไว้บ้าง เข็มถักเครโช เข็มถักโครเชต์มีติดกระเป๋าเอาไว้บ้างก็ดีหลายๆขนาดอะไรเงี้ย ก็คือแล้วแต่นะว่าเราจะหาไซส์ไหนได้อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ระบุขนาดแน่นอน คือ มันจะมีประโยชน์ตรงเวลาที่เราอาจจะต้องแก้งาน จะต้องดึงได้ จะต้องควักได้ หรือว่าเก็บงานอะไรเงี้ย มีไว้ก็เป็นประโยชน์ อันนี้ค่ะก็คือเป็นอุปกรณ์คร่าวๆ พื้นฐาน อุปกรณ์พื้นฐานคร่าวๆที่เราควรจะมีนะ หลักๆเลย ได้ เข็มวงกลม ถ้าซื้อเป็นเซตได้ก็ดีเดี๋ยวนี้เขามีขายเป็นเซตแล้วสะดวกมาก มีสายหลายอัน มีเข็มหลายขนาด ยิ่งถ้าซื้อเป็นแพ็คเนี่ย เขาจะมีสายให้พร้อม มีเข็มสำหรับเปลี่ยนหัวให้ในเซตหนึ่งเนี่ยจะมี 5 คู่ขนาดต่างๆกัน อันนั้นสะดวกมาก ได้เข็มโครเชต์เข็มเคเบิล แล้วก็เข็มหัวใหญ่นะคะ สายวัด แล้วก็ตัว marker อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นแล้วก็อย่าลืมว่าเราจะต้องตัดได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็กรรไกรก็จำเป็น อย่างที่บอกค่ะมือใหม่ เริ่มถักเริ่มต้นเนี่ย แนะนำให้ซื้อคือจะซื้อเป็นแบบยาวมาก็ได้นะ คือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไง ซื้อเป็นแบบตรงมาก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อเป็นแบบกลมแบบเนี้ย เป็นเข็มวงกลมแบบเนี้ย มันสามารถทำได้หลายอย่างไง แล้วก็เดี๋ยวพอเรามาฝึกในเทปแรกนะ เราจะรู้ว่าวิธีการใช้เนี่ย เขาจะง่ายมาก ก็อุปกรณ์คร่าวๆก็มีเท่านี้ คลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีการ เลือกด้ายแล้วก็เข็มเลือกยังไงให้ เหมาะสมกัน ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ให้กดติดตามกันเอาไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับการเลือกด้ายแล้วก็เลือกเข็มค่ะ
Alright, alright, alright.